เป็นคุณครูอนุบาลบ้างอะไรก็ไม่รู้
พี่บอยอยากจะคุยกับเขามากที่สุด กว่าจะเป็นซุปเปอร์เตย ชีวิตไม่ได้ง่าย น่าชื่นอกตรมในวันที่ต้องจับไมค์ร้องเพลง ออกเลยออกจากบ้านเลยวันนั้นอายุสิบเจ็ด
ใช่ เจ็ดวันเองมั้งผ่าตัดคลอดมาต้องทำงานแล้วมันไม่มีตังค์
อืม เราเรียกว่าใจแตกได้ไหม
เตยท้อมากทำไมชีวิตกูต้องแบบอย่างนี้ด้วยวะนี่ครอบครัวก็ไม่ดีไม่ประสบความสำเร็จหนูร้องได้สองเพลงลงมาปั๊มนมหนูอยากตายไปไม่รู้กี่รอบ